เจ้าของค่ายพีเคแสนชัย เคลื่อนไหวแล้วหลัง ตะวันฉายก้องธรณี ถูกกล่าวหาล้มมวย เสี่ยแขกไม่ทนโพสต์ตามหาคนที่กล่าวหาตะวันฉายก้องธรณีล้มมวย วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 เรื่องที่ยอมรับได้ยากในวงการมวยไทยคือ ล้มมวย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะกล่าวหาใครได้ง่ายๆ เพราะมันคือคำที่รุนแรงมากๆสำหรับอาชีพนักมวย อย่างไรก็ตามมีแฟนมวยในโลกโซเชียลสุดเกรียนกล่าวหาตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทและก้องธรณีสสมหมายที่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยก่อนชกกับน้องโอฮาม่ามวยไทยไฟล่าสุดว่าล้มมวย เสี่ยแขก เจ้าของค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ไม่ทนโพสต์ตามหาคนที่กล่าวหาสองนักมวยในการดูแลของตนแล้ว เสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ้าของค่ายโพสต์เฟซบุ๊กว่าเฟซมันอยู่ไหนเป็นใครแจ้งผมหน่อยกล่าวหาตะวันฉายกับก้องธรณีใครรู้ส่งที่อยู่มาผมหน่อยครับทั้งนี้ตะวันฉายเคยให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง YouTube ของสินสมุทรนักมวยไทยชื่อดังว่าได้ให้ทนายจัดการเรื่องถูกกล่าวหาว่าล้มมวยเป็นที่เรียบร้อยหลังจบไฟแพ้มาซากิโนอิรินักชกชาวญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งศึกวัน 172 ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา